สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับครูขวัญอีกเช่นเคยนะคะ กับรายวิชาสังคมศึกษา สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อ การบำเพ็ญประโยชน์และการบำรุงรักษาวัดค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ เรามาทราบถึงวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนนะคะ วัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเรา ในครั้งนี้มีด้วยกันสองข้อค่ะ ในข้อแรกนะคะ นักเรียนรู้และเข้าใจประวัติความสำคัญ ศาสดา หลักธรรม ของพระพุทธศาสนา และศาสนาที่ตนนับถือค่ะ และในข้อสองคือนักเรียนมีความศรัทธาที่ถูกต้อง ปฏิบัติยึดมั่นตามหลักธรรม เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ ในลำดับถัดไปคุณครูจะให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอนะคะ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ หลังจากชมคลิปวิดีโอจบคุณครูจะมีคำถาม เพราะฉะนั้นตั้งใจชมคลิปวิดีโอด้วยนะคะ คลิปวิดีโอดังกล่าวที่ครูได้พูดถึง คุณครูได้นำมาจากเว็บไซต์ YouTube นั่นเอง นักเรียนสามารถหาดูเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ได้เลยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่ครูได้นำมา นักเรียนสามารถหาชมเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ YouTube ได้เลยค่ะ มีในหลายๆช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการบำรุงรักษาวัดและการบำเพ็ญประโยชน์ในวัดนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะ มีวิธีในการบำรุงรักษาวัดอย่างไรบ้างคะ การบำรุงรักษาวัดสามารถทำได้หลายวิธีค่ะ นักเรียนอาจจะทำความสะอาดเช่นเดียวกับในคลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาให้นักเรียนชม หรือจะทำในวิธีการอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นการบริจาคทรัพย์ การบำรุงค่าน้ำค่าไฟ หรือแค่การเป็นคนดี ก็คือการบำรุงรักษาวัดและบำรุงพระพุทธศาสนาได้แล้วค่ะ ลำดับแรกคุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับการบำเพ็ญประโยชน์นะคะ การบำเพ็ญประโยชน์สามารถทำได้หลายวิธีค่ะ คุณครูขอยกตัวอย่างเช่น การใช้สาธารณูปโภคภายในวัดอย่างประหยัด ยกตัวอย่างเช่น การใช้น้ำ การใช้ไฟ หรือการใช้ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆภายในวัดค่ะ ข้อที่สอง การช่วยกันรักษาความสะอาดและสร้างบรรยากาศที่ดีภายในวัด เมื่อวัดมีบรรยากาศที่ดี สงบร่มเย็น มีความสะอาดสะอ้าน น่าอยู่ จะทำให้ศาสนิกชน รักที่จะเข้าวัด ชอบที่จะเดินทางมาวัดมาทำบุญนั่นเองค่ะ ข้อสาม ช่วยกันรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในวัด เมื่อวัดมีความเป็นระเบียบมากขึ้นจะทำให้คนชอบที่จะเข้าวัดมากขึ้นค่ะ ข้อสี่ ช่วยกันปกป้องและรักษาศาสนสถานและศาสนวัตถุภายในวัด ทั้งศาสนสถานอาจหมายถึงอาคารโบสถ์ต่างๆและศาสนวัตถุ เช่นพระพุทธรูป วัตถุมงคลเป็นต้น มีการปกป้องดูแลให้อยู่ได้นานๆ ทำให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ต่างๆนะคะ ข้อต่อมาคือการเข้าร่วมกิจกรรมและช่วยเหลือกิจกรรมของวัด วัดเป็นสถานที่ที่ไว้จัดกิจกรรมต่างๆ ประเพณีพิธีกรรมต่างๆ การได้เข้าไปช่วยเหลือและการเข้าไปร่วมกิจกรรมจะเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนวัดได้ค่ะ และข้อสุดท้ายคือการปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม การปฏิบัติตนเป็นคนดี ยึดมั่นในหลักศีลธรรม จะทำให้เราอยู่ในศีลธรรมที่ดีงามและเป็นการส่งเสริมการบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ การบำเพ็ญประโยชน์สามารถทำได้อย่างไรบ้างคะคุณครู คุณครูมีคำตอบค่ะ การบำเพ็ญประโยชน์นักเรียนสามารถทำได้หลายวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทอดผ้าป่า การทอดกฐินเพื่อหาทุนทรัพย์ไปช่วยสร้างพระอุโบสถ วิหารหรือศาสนสถานอื่นๆภายในวัดค่ะ หรือจะเป็นการให้ทุนการศึกษาแก่ภิกษุสามเณรที่ต้องเรียนวิชาต่างๆนั่นเอง หรือจะเป็นการจัดหาผู้เชี่ยวชาญเพื่ออบรมวิธีการใช้สื่อและอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น เมื่อมีสื่อและอุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น พระภิกษุสามเณรจะสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังศาสนิกชนได้ง่ายขึ้นนั่นเอง หรือจะเป็นการดูแลเพื่อมิให้ผู้ใดใช้วัดไปในทางที่ผิด ที่ไม่ควร ดูแลสอดส่องความถูกต้องภายในวัดนั่นเอง และอาจจะเป็นข้อสุดท้ายที่นักเรียนทำได้คือ ชักชวนกันไปทำบุญที่วัด ฟังเทศน์ฟังธรรม รักษาศีลรักษาธรรมนั่นเองค่ะ แล้วการบำรุงรักษาวัดสามารถทำได้อย่างไรคะ ไม่ยากเลยค่ะ การบำรุงรักษาวัดสามารถทำได้หลายวิธีเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้าง การบูรณะปฏิสังขรณ์ การซ่อมแซมอาคาร ศาสนสถาน ศาสนวัตถุ หรือจะเป็นการใช้เงินใช้ค่าใช้จ่าย สนับสนุนค่าใช้จ่าย การจัดหาทุนเพื่อสร้างศาสนสถาน ศาสนวัตถุ การจัดให้มีการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม การส่งเสริมการสนับสนุนทั้งกำลังเงินและกำลังกาย และที่สำคัญที่ง่ายๆที่นักเรียนสามารถทำได้เลย คือการทำความสะอาดวัดและบริเวณภายในวัดนั่นเองค่ะ เมื่อเราพูดถึงการบำเพ็ญประโยชน์และการบำรุงรักษาวัด แล้วการบำเพ็ญประโยชน์และการบำรุงรักษาวัด เราทำไปเพื่ออะไรคะ หนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนในท้องถิ่น มีความรู้สึกว่าวัดเป็นของตน เมื่อเรารู้สึกว่าวัดเป็นของเรา เราจะรู้สึกหวงแหน มีความรู้สึกรัก และช่วยกันสอดส่องดูแลนั่นเอง และสอง เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนในท้องถิ่น รู้สึกว่าวัดเป็นที่พึ่งทางจิตใจ เมื่อเรามีเรื่องเดือดร้อน มีเรื่องทุกข์ใจ เข้าวัดเพื่อปรึกษาปัญหาชีวิต ทำจิตใจให้สงบ และทำชีวิตให้มีความสุขนั่นเอง และข้อสุดท้าย ส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับสาธารณูปโภค ส่งเสริมอาชีพ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ซึ่งทำให้คนในชุมชนมีความสามัคคีสมัครสมานร่วมแรงร่วมใจกัน และอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขนั่นเองค่ะ คุณครูขอสรุปสั้นๆนะคะ การบำเพ็ญประโยชน์และการบำรุงรักษาวัด เราสามารถทำได้หลายวิธีค่ะ และการบำเพ็ญประโยชน์และการบำรุงรักษาวัดนั้น ไม่ใช่มีเพียงแต่ศาสนาพุทธเท่านั้นนะคะ ในศาสนาอื่นๆก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ คือการดูแลศาสนสถาน ศาสนวัตถุของศาสนาตนเอง เพื่อให้ศาสนสถานและศาสนวัตถุมีความสวยงาม มีความน่าเลื่อมใสนั่นเองค่ะ ซึ่งการปฏิบัติตน การบำเพ็ญประโยชน์ และการบำรุงรักษาวัดนั้น ทำให้คนในสังคมสมัครสมานร่วมแรงร่วมใจกัน ทำให้มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือ และทำให้สังคมสงบสุขนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เราเรียนกันเรื่องการบำเพ็ญประโยชน์และการบำรุงรักษาวัดกันจบแล้ว ได้ความรู้ไปเยอะเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ